สวัสดีครับ พวกเรา Around the Dale วันนี้พบกับป๊าป๊าไดและ น้องเดลวันนี้เราจะมาทวงคืนความสาว ทวงคืนความสาวให้แม่ฝนนะครับ เนื่องจาก แม่ฝนเนี่ยตั้งแต่ท้องน้องเดลมา หรือคบกับป๊ามานี่แหละ ไม่ได้รักษาหน้าตาไม่ได้รักษาร่างกายตัวเองเลย เหี่ยวย่นไปหมดแล้ว อีกทั้งสิวก็ขึ้น ตีนกาก็มา และสุดท้ายนี่คือ เด็กๆบอกแม่ฝนหน้าแก่ หน้าแก่กว่าอายุ ทำให้แม่ฝนนอยเป็นเดือนเลย ปัจจุบันไม่รู้จะหายนอยหรือยังนะ ป๊าป๊ากับน้องเดลก็เลยมีแผนว่า วันแม่ปีนี้นะครับผมเราจะพาแม่ฝนไปคืนความสาว <laughs> ที่ร้านไหนสักร้านหนึ่งแหละ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ใช่ไหมน้องเดล เราจะไม่บอกแม่ฝนด้วย เราจะพาไป ถึงร้านเลย เพื่อที่จะเป็นเซอร์ไพรส์คืนความสาวให้แม่ฝน และทีนี้จะได้รู้กันว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะสาวเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะแก่เหมือนเดิม เรามาดูกันนะครับผม
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
นี่ไง มองดิ
The Skin Doctor
ใช่
มาทำอะไรหรอ
ก็เธอโดนบอกว่าหน้าแก่ไง พี่ก็เลยพาเธอมา ทำหน้า
เที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างไหมอะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าแก่มาก อยากมาทำหน้าที่นี่
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำคอร์สให้นะคะ
<laughs> พี่ทำไมถึงเลือกที่นี่อะคะ
ก็ที่นี่เขาพี่เห็นมีคอร์สของวันเดือนวันแม่พอดีไง และแถมยังมีสแกนหน้าฟรีด้วย
แกนะ
จะได้รู้กันว่าแก่ไม่แก่ ว้าว ไปไหนเนี่ย
ขึ้นเขียง <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้แม่ฝนเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องทรีทเมนต์แล้วนะคะ อยู่กับมีพนักงานคนสวยนะคะ คุณเตยนะคะ
ไม่เห็นหน้าเขานะ
โอเคไม่เป็นไร คุณเตยหรือว่าพี่เตยเนี่ยจะ จัดการให้แม่ฝนเนี่ยสวยเช้ง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราทำอะไรกันก่อนดี
ขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องล้างหน้าทำความสะอาดใบหน้าก่อนเลย
โอ้ พอดีไม่ได้ล้างหน้ามาหลายวันเลย
โอ้
<laughs> ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดหน้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำความสะอาดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำความสะอาดหน้าต่อด้วยเครื่อง Holistic
เครื่องตัวนี้นี่มันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ เครื่องตัวนี้มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย การทำจะรู้สึกเย็นๆ เราทำความสะอาดรูขุมขนให้อย่างล้ำลึก ใช
ประมาณว่าช่วยไล่แบคทีเรีย
่ ใช่ค่ะในรูขุมขนใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม อ๋อแบบเวลาที่เราล้าง
แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ
มันช่วยให้หน้าแบบใสขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ต้องสวยเลยค่ะออกไป
ต่อไปนี่ใครมาคอมเมนต์ว่าหน้าแก่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ค่ะ Skin Doctor มีแต่สวย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า รู้สึกเหมือนสิวกระเด็นออกมา เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้ว ลงบำรุงกับกันแดดให้เรียบร้อยแล้ว แป้งฝุ่นหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เนาะ
รู้สึกฟินมากเลยตอนเนี้ย
นี่มีกระจกให้ส่องความงามด้วยนี่
อุ้ยหน้าขาวขึ้นเลยอ่ะ
นุ่มด้วย
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ รู้สึกสวยขึ้นทันทีอ่ะ
ทำถึงทั้งตัว
ฮะที่นี่มีทำตัวด้วยไหม
มีเต็มที่แค่นวดมือ
อ๋อเดินออก
ค่ะ
วิน่านุ่มมากนุ่มเหมือนก้นน้องเดลเลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน The Skin Doctor นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำให้แม่ฝนได้แบบ ต่อไปเนี่ย ใครอย่ามาคอมเมนต์ว่าหน้าแก่แล้วนะหน้าไม่แก่แล้ว แล้วที่นี่นอกจากทำหน้าเนี่ยให้แบบยกกระชับใช่ไหมแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีในส่วนของการทำความสะอาดผิวคอร์สรอบดวงตานะคะ
อ๋อ
ยกกระชับรอบดวงตานะคะ
แบบให้ตาไม่
ให้ตาไม่คล้ำใต้ตาดูดีขึ้นนะคะ
แล้วมีส่วนไหนอีกบ้าง
เราก็จะมีคอร์สบำรุงคอร์สนวดนะคะ ที่นี่เน้นยกกระชับแล้วก็นวดบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสค่ะ
หรอ ที่แบบใครอยากหน้าเด้งหน้าเต่งตึงแบบเหมือนดาราเหมือนอะไรอย่างงี้ก็คือต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมแล้วนอกจากหน้านี่คือมีทำส่วนอื่นอีกด้วยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีแค่หน้าอย่างเดียวค่ะตอนนี้นะคะ
อ๋อเน้นเป็นแบบ skin นะคะ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับหน้าอย่างเดียวเนาะแวะมานะคะให้คุณฝนแวะมาบ่อยๆนะคะ
ได้เดี๋ยวแม่ฝนเนี่ยทำเสร็จแบบครบคอร์สที่นี่เนี่ยจะแบบโชว์หน้าให้ดูอีกทีนึงแบบเดี๋ยวเด็กๆจะได้เห็นแหละทุกคนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันแต่ละวันว่าหน้าแม่ฝนเนี่ยใสขึ้นไหมก็ถ้าใครสนใจอยากมาทำตามก็ลองแวะมาดูที่นี่นะคะ The Skin Doctor ที่นี่สาขา
เซ็นทรัลพระราม2ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณป๊าป๊านะจ๊ะที่พามาแบบวันแม่ฟินมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ